เธอเชื่อว่าเธอกำลังฝันอยู่แต่เสียงพีแอร์ก็พูดสวนมาคุณจะได้ตื่น เมื่อผมให้ตื่น แล้วเขาก็เอามือมาจับหน้าของเอมม่าให้หันไปมอง ซึ่งสิ่งที่เอมม่าเห็นก็คือหญิงแก่ที่คร่อมบนตัวและโค้งลงมาใบหน้าแทบจะติดหน้าของเธอ หญิงแก่คนนั้นยิ้มกว้างใส่และพูดว่ากลับมากลับมามองฉัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Openair Movie นะครับอยู่กับผมอาร์ม Open Air ช่องนี้เราจะสปอยหนังสปอยซีรีส์กันนะครับก่อนจะไปสปอยใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์กันบ้างนะครับฟังหนังกันมาเยอะแล้ว ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยชื่อว่า Marianne เป็นซีรีส์ของฝรั่งเศส แต่ผมรับรองเรื่องความน่ากลัวเลยซีรีส์จะพูดถึงเรื่องราวของเอมมาลาซิมงนักเขียนนิยายสยองขวัญเกี่ยวกับตำนานอาถรรพ์ของแม่มด หนังสือของเธอได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเขียนติดต่อกันมาหลายเล่มแต่เมื่อเธอเปิดตัวหนังสือเล่มสุดท้ายพร้อมกับประกาศว่าจะเลิกเขียนหนังสือชุดนี้แล้วก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับเธอทันที โดยเพื่อนเก่าของเธอเข้ามาพบที่งานเปิดตัวหนังสือพร้อมกับบอกให้เอมม่ากลับไปที่บ้านเกิดอย่างน่าสงสัย วันรุ่งขึ้นเพื่อนคนนั้นก็แขวนคอตายในตึกที่เอมม่าทำงานเธอจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดพร้อมกับผู้ช่วยสาวจะพบว่าแม่ของเพื่อนเธอนั้นมีอาการผิดปกติไม่เป็นตัวของตัวเองซึ่งเธอก็รู้ว่าวิญญาณบางอย่างสิงร่างนั้นอยู่ ซึ่งคือวิญญาณของแม่มดร้ายที่ชื่อมาริยานซึ่งเป็นตัวละครในนิยายของเธอนั่นเองเอมม่ารู้ภายหลังว่าวิญญาณของแม่มดนี้มีอยู่จริงและแม่มดร้ายบังคับให้เธอเขียนนิยายนี้ต่อไป หากเธอไม่เขียนจะมีคนรอบตัวของเธอต้องตายไปทีละคน จากนั้นเธอก็รู้อีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเขียนในนิยายนั้นเกิดขึ้นจริง เธอต้องเลือกว่าเธอจะเขียนนิยายต่อไปเพื่อช่วยชีวิตคนที่เธอรู้จักแต่ก็ทำให้เกิดเรื่องร้ายกับคนอีกหลายคนหรือเธอจะหยุดเขียนนิยายเพื่อหยุดอำนาจของแม่มดร้ายบทสรุปเรื่องราวจะเป็นยังไงถ้าอยากรู้กันแล้วก็ปะ ไปสปอยกัน หนังเปิดมาที่บ้านหลังหนึ่งลูกสาวของบ้านนี้เธอชื่อแคโรลีนเธอเดินหาแม่ของเธอซึ่งตอนนี้เหมือนตัวแคโรลีนจะดูกังวลและกลัวบางอย่าง ระหว่างที่เธอเดินเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงแม่ของตัวเองพูดอยู่คนเดียว เธอค่อยๆเดินเข้าไปในครัวในจุดที่แม่เธอกำลังทำบางอย่างอยู่ และถามออกไปแม่เป็นอะไรหรือเปล่าแม่ของเธอหันมาแสยะยิ้มกว้างแต่กลับดูน่ากลัวและพูดว่าแคทเธอรีนลูกรักของแม่ เธอสวนไปว่าหนูชื่อแคโรลีน แม่ของแคโรลีนก็พูดต่อทุกอย่างปกติแค่แม่แค่ต้อง จากนั้นก็เอามีดแทงเข้าไปในปากและแงะฟันออกมาพร้อมกับหยิบมันขึ้นมาให้ลูกสาวดูและพูดว่า ซี่นี้ให้เอมม่า ตัดมาอีกด้านที่หอสมุดมีงานเปิดตัวหนังสือโดยผู้หญิงคนหนึ่งดูทันสมัยเธอชื่อว่าเอมม่าลาซิมง เธอยืนอยู่ต่อหน้าผู้คนทั้งห้องเธออ่านบทความในหนังสือที่เธอแต่งมันคือนิยายที่อ้างอิงเรื่องราวของมาริยานแม่มดภูตผีที่เธอแต่งขึ้น หนังสือชุดนี้ได้รับความนิยมมากแต่ตอนนี้เธอตัดสินใจเขียนมันเป็นเล่มสุดท้าย เอมม่าบอกว่าหนังสือเรื่องนี้กินเวลาฉันมาเป็น10 ปีถึงเวลาต้องเขียนอย่างอื่นบ้าง พอจบงานเปิดตัวหนังสือเธอก็ชวนคามิลผู้ช่วยของเธอไปนั่งดื่มคืนนี้ เอมม่าต้องคะยั้นคะยออยู่นานซึ่งผู้ช่วยเธอก็ตอบตกลงช่วงเย็นเอมม่ากำลังแจกลายเซ็นให้กับแฟนหนังสือเธอเซ็นให้คนแล้วคนเล่ามันเป็นสิ่งที่ทำประจำจนเคยชินไปแล้ว จนมาถึงคิวของผู้หญิงคนหนึ่งเอมม่าก็กำลังจะเซ็นให้ แต่ผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นมาว่าจำฉันไม่ได้หรอ ซึ่งเธอก็คือแคโรลีนเอมม่าเงยหน้าขึ้นมามองแล้วพูดว่าคาโร โอ้โหไม่ได้เจอกันตั้ง เหมือนเธอจำไม่ได้ไปแล้ว คาโรลีนเลยตอบแทน15 ปี เอมม่าถามต่อเธอยังอยู่เอลแดงใช่ไหมเธอยังเจอหน้าพวกแก๊งเรือร่มอยู่ไหม แคโรลีนไม่ได้ตอบเรื่องที่เอมม่าถามแต่เธอบอกว่าแม่บอกให้ฉันมาแม่อ่านหนังสือของเธอทุกเล่มเป็น10 รอบ เอมม่าขอบคุณแม่เธอน่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ แต่แคโรลีนตอบกลับไม่ใช่ แม่ฉันป่วยจิตก็เพราะเธอแม่ทำร้ายพ่อฉัน แม่บอกว่าทะเลาะกันและพ่อหนีไปแต่นั่นเป็นเรื่องโกหกแม่ทำร้ายพ่อ เอมม่าก็ดูงงๆเอาละแคโรลีนใจเย็นนะฉันไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร แคโรลีนพูดต่อแม่บอกว่าตัวเองเป็นมาริยานแม่อยากให้เธอไปหาที่เอลแดง เอมม่ารีบบอกว่ามาริยานไม่มีจริงฉันแต่งเรื่องขึ้นมา คาโรลีนยังพูดต่อแม่ให้ฉันมาบอกเธอเธอต้องไปเข้าใจไหม เธอต้องกลับไปเพราะเธอสร้างเรื่องนี้ขึ้นมามาริยานมีอยู่จริงก็เพราะเธอเธอไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาเธอฝันถึงมันเธอเล่าให้เราฟังตอนอยู่ม.ต้น จำประภาคารจำฝันร้ายพวกนั้นได้ไหม เอมม่าก็เริ่มไม่พอใจนี่เพ้อเจ้อไปกันใหญ่แล้ว แต่คาโรลีนยังไม่หยุดมันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อเธอพูดพลางเปิดกระเป๋าและหยิบห่อบางอย่างเล็กๆออกมาและโยนไว้บนโต๊ะดูสิแม่ฉันให้เอานี่มาให้เธอเปิดดูสิ เอมม่าก็เลยลองทำใจแล้วแกะห่อนั้นออกในห่อมันคือฟันและสิ่งที่ห่อมันมาคือผิวหนังของมนุษย์ คาโรลีนยังพูดต่อตอนกลางคืนแม่มาดูฉันตอนหลับแม่เปิดประตูห้องแล้วยืนตรงหลังประตูจ้องฉันเป็นชั่วโมงแม่ทำแบบนั้นทุกคืน ฉันหลับตาแค่ครั้งเดียวแม่ทำแบบนี้กับฉัน เธอพูดพร้อมยกชายเสื้อให้ดูแผลเป็นยาวตรงหน้าท้องยาวถึงหน้าอกเธอพูดต่อฉันกลัวกลับไปไม่งั้นแม่จะทำสิ่งที่เริ่มไว้ เอมม่าได้แต่นั่งงงและสับสนกับสิ่งที่เห็นเธอยังคงมองแคโรลีนที่กำลังโดนรปภ.เอาตัวออกไปแต่แคโรลีนก็สลัดออกและกลับมาบอกเอมม่าต่อ เธอรู้ใช่ไหมว่าหมายถึงอะไรฉันจะเป็นรายต่อไปฉันไม่อยากเป็นมันไม่ยุติธรรมเลยรปภ.ก็ดึงตัวเธอออกไปโดยคำทิ้งท้ายก็คือมันฝันร้ายของเธอไม่ใช่ของฉันกลับไปที่นั่นได้โปรด คืนนั้นเอมม่าก็ออกมาดื่มกับคามิลคามิลถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอมม่าเลยเล่าให้ฟังว่าคาโรลีนเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมต้น เราเคยเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันแล้วตอนนั้นฉันฝันร้ายบ่อยๆฝันเห็นแต่เรื่องเดิมๆเรื่องมาริยาน มาเลิกฝันตอนที่เริ่มเขียนนิยายแล้วมันก็ทำให้ฉันรวย จากนั้นเอมม่าก็ยังยกแก้วต่อเรื่อยๆแม้ในคืนนั้นเธอจะนัดปีแอร์แฟนของเธอไว้ก็ตาม กว่าเอมม่าจะกลับถึงบ้านก็ดึกมากเธอเจอแต่โน้ตกระดาษที่เขียนทิ้งไว้คุณเบี้ยวนัดผมคุณคงจะเมาอย่าปลุกผมนะเอมม่าเลยเข้าไปนอนเงียบๆบนเตียง จนกลางดึกเธอตื่นขึ้นมาพอได้ยินเสียงเรียกจากหลังประตูเธอจ้องมองไปที่ประตูและตอนนั้นประตูก็ค่อยๆเปิดออกเธอไม่เห็นใครแต่กลับเห็นเงาที่ผนังที่ขยับอยู่ เอมม่ารีบหันไปปลุกปีแอร์แต่เขาก็ไม่ตื่น เธอมองไปตรงประตูอีกครั้งเงานั้นก็หายไปแล้ว แต่เธอกลับเห็นมีบางอย่างคลานอยู่ล่างเตียงแล้วก็มีเสียงพูดดังขึ้นยื่นเท้ามาให้ฉันและเห็นมือค่อยๆยื่นขึ้นมาบนเตียง จากนั้นเอมม่าก็สะดุ้งตื่นปีแอร์ก็รู้สึกตัวถามขึ้นมาฝันร้ายเหรอเอมม่าก็ตอบว่าใช่ค่ะไม่ได้ฝันร้ายมานานแล้ว ปีแอร์พูดต่อดีสมควรแล้วนี่ เอมม่าได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้ว่าเขายังโกรธเธออยู่เธอเลยพูดต่อขอโทษปีแอร์หันมาสิ อยากให้ผมหันไปเหรอ คุณแน่ใจนะ งั้นผมจะหันไป เอมม่ารู้สึกแปลกเริ่มเกิดความกลัวขึ้นมา พอปีแอร์ค่อยๆหันมาเอมม่าที่จ้องอยู่เธอก็รีบหันกลับไปอีกด้านพอใบหน้าของปีแอร์ที่หันมามันมีรอยยิ้มที่ดูน่ากลัวตาสีขาวโพลน เอมม่าพูดกับตัวเองฉันต้องตื่นฉันต้องตื่น เธอเชื่อว่าเธอกำลังฝันอยู่แต่เสียงปีแอร์ก็พูดสวนมาคุณจะได้ตื่นเมื่อผมให้ตื่น แล้วเขาก็เอามือมาจับหน้าของเอมม่าให้หันไปมอง ซึ่งสิ่งที่เอมม่าเห็นก็คือหญิงแก่ที่คร่อมบนตัวและโค้งลงมาใบหน้าแทบจะติดหน้าของเธอ หญิงแก่คนนั้นยิ้มกว้างใส่และพูดว่ากลับมากลับมามองฉัน ตอนนั้นเองเอมม่าก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอเดินตามหาปีแอร์ที่ไม่ได้นอนบนเตียง ซึ่งเธอเจอแต่โน้ตกระดาษเอมม่าผมเอาของสำคัญของผมไปของอย่างอื่นเอาไว้ที่หลัง เอมม่ารู้ว่าปีแอร์ยังโกรธเธอมากแต่วันนั้นเธอก็มาทำงานปกติพอมาถึงคามิลที่รออยู่แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนเมื่อวานอยู่ที่นี่เธอมาตั้งแต่7 โมง เอมม่าก็บ่นว่าให้เขาเข้ามาได้ยังไงเธอบ้าแล้วชัดๆแล้วตอนนั้นเอมม่าก็ได้ยินเสียงเรียกพอเธอมองขึ้นไปตามเสียงก็เห็นคาโรลีนยืนอยู่ที่ชั้นบน เธอปีนข้ามราวออกมาใช้เชือกคล้องที่คอแล้วพูดว่าเอมม่า แม่อยากให้เธอเขียนต่อ แม่บอกว่าจะเอาตัวพ่อแม่ของเธอไปหลังจากที่แม่ได้ตัวฉันไปแล้ว เอมม่าก็รีบบอกว่าก็ได้ฉันจะคุยกับแม่เธอเธอลงมาก่อนได้ไหม แต่คาโรลีนก็ยังพูดต่อแม่ก็บอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกที่ประภาคารนั่นตั้งแต่แรกเลย เธอร้องไห้ออกมาแล้วโยนสร้อยกางเขนลงมาให้เอมม่าเอานี่กลับไปให้แม่ฉันด้วย ได้ไหม เอมม่าก็พยายามห้ามไม่นะคาโรหยุดเถอะ แต่คาโรลีนพูดประโยคสุดท้ายแม่ไม่เคยไปมือเปล่า แล้วเธอก็กระโดดลงไปเชือกรัดแน่นที่คอร่างของคาโรลีนห้อยค้างอยู่กลางตึก จากนั้นตำรวจก็เข้ามาตำรวจแนะนำให้เอมม่าที่นั่งถือสร้อยกางเขนอยู่ให้โทรหาพ่อแม่เพราะคาโรลีนขู่ก่อนที่จะฆ่าตัวตาย แต่เอมม่าก็ปฏิเสธเหมือนเธอไม่อยากที่จะโทรไปเธอบอกแค่ว่าฉันรู้ว่าพวกเขาสบายดี ถึงเธอจะพูดแบบนั้นไปแต่พอกลับถึงบ้านเธอก็นั่งคิดหนักนั่งจ้องมือถือและตัดสินใจโทรไปที่บ้านแต่ก็เจอเครื่องฝากข้อความ ทำให้วันต่อมาเธอตัดสินใจที่จะไปเอลแดงโดยให้คามิลไปส่งด้วย ระหว่างทางเอมม่าก็ยังโทรหาพ่อกับแม่แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เลย จนเธอเริ่มเป็นห่วงเธอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่จะดีใจที่เห็นหน้าพ่อกับแม่ แล้วคามิลก็ถามเรื่องราวเกี่ยวกับมาริยานที่เอมม่าเขียนในหนังสือขึ้นมาเพราะเธอไม่เคยอ่าน คามิลบอกว่าเธอกลัวเรื่องสยองขวัญถ้าเธออ่านเธอจะนอนไม่หลับ เอมม่าก็พูดติดตลกเธอทำงานให้ฉันมา6 เดือนแล้วแต่เธอไม่เคยอ่านหนังสือของฉันเนี่ยนะ แต่ถึงอย่างนั้นเอมม่าก็เริ่มเล่าให้ฟัง มาริยานหน้าเหมือนเธอและเหมือนฉัน หล่อนเป็นแม่มด หล่อนเป็นวิญญาณไร้ร่างเร่ร่อนเข้าไปในจิตใจยึดร่างของเธอ หล่อนเข้าครอบงำและสิงสู่เธอสิ่งเดียวที่มาริยานทำไม่ได้ก็คือการโกหกเรื่องชื่อของหล่อนหล่อนเลี่ยงไม่ตอบคำถามได้พูดเปลี่ยนเรื่องได้แต่โกหกชื่อตัวเองไม่ได้หล่อนเป็นเมียของปีศาจแล้วเอมม่าก็พูดถึงแค่นั้นพอตอนนี้ทั้งคู่มาถึงเอลแดงแล้ว มันเป็นเมืองที่สวยงามมีส่วนที่ยังเป็นป่าภูเขาแถมยังติดกับทะเล และเอมม่าก็ให้คามิลจอดรถ เอมม่าเดินไปตามทางที่ทอดยาวไปในทะเลและมันก็เหมือนรื้อฟื้นความฝันในวัยเด็กของเธอขึ้นมาเหมือนบางอย่างที่นี่กำลังรอและเรียกหาเธอ เอมม่าพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่เรื่องเหลวไหลและหยิบสร้อยคอกางเขนของแคโรลีนขึ้นมาดู ระหว่างที่เธอจะกลับไปที่รถก็เจอกับบาทหลวงคนหนึ่งเขาเรียกชื่อของเธอและพูดขึ้นมาว่า มันไม่ใช่ของคุณผมเป็นคนให้แคโรลีนเองเพื่อคุ้มครองเธอ ผมแปลกใจที่เจอคุณที่นี่ มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นที่นี่เมื่อไหร่คุณจะอยู่แถวๆนี้คุณมาทำไม คุณจะอยู่ร่วมพิธีศพหรอไม่มีใครอยากให้คุณอยู่ที่นี่ เอมม่าเลยบอกไปว่าใจเย็นบาทหลวงอีก2 ชั่วโมงฉันก็จะไปแล้ว บาทหลวงบอกต่อว่าดีทำเหมือนที่ทำเมื่อ15 ปีก่อนและอย่ากลับมาอีกพอพูดเสร็จเขาก็เดินหันกลับไป เอมม่าเลยพูดทิ้งท้ายไป จะไปตายที่ไหนก็ไปบาทหลวงงี่เง่า จากนั้นเอมม่าก็รีบกลับมาที่รถแล้วบอกคามิลว่า รีบทำธุระให้เสร็จแล้วไปจากเมืองนี้กันเถอะ เอมม่าตรงมาที่บ้านของคาโรลีนก่อนพอมาถึงเอมม่าก็มองที่บ้านหลังนี้มันดูทรุดโทรมเหมือนไม่มีคนอยู่ และมีป้ายเขียนว่าโดโชรง คามิลอยากจะรอที่รถแต่เอมม่าก็บอกให้เธอมาด้วย ทั้งสองคนเดินไปกดกริ่งรออยู่นานจนคามิลบอกว่าไม่มีคนอยู่บ้าน แต่ตอนนั้นประตูก็เปิดออกและใบหน้าของหญิงแก่ก็โผล่มาเธอแสยะยิ้มทันทีที่เห็นเอมม่า เธอคือคุณนายเดโชรงเธอพูดว่าคุณพระช่วยฉันดีใจเหลือเกินที่เจอเธอ ไม่ได้เจอกันตั้งนานมีเรื่องอะไรหรอ คามิลเลยบอกว่าเรามาเพื่อแสดงความเสียใจเรื่องคาโรลีน หญิงแก่พูดต่ออ๋อใช่มันน่าเศร้าเมืองใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละ แล้วเธอก็ฉีกยิ้มอีกครั้งแล้วพูดต่อเข้ามาสิเอมม่าฉันจะชงชาให้ดื่มพูดเสร็จเธอก็ค่อยๆขยับตัวเข้าไปในบ้าน เอมม่าหันมาทางคามิล ซึ่งเธอส่ายหน้าเหมือนไม่เห็นด้วยที่จะเข้าไป แต่เอมม่าก็เดินตามเข้าไปในบ้านซึ่งในนี้ค่อนข้างมืดมีเพียงแสงนิดหน่อยที่ส่องผ่านเข้ามา หญิงแก่ก็รีบจับหนังสือโยนลงพื้นเพื่อจัดที่นั่งให้ทั้งสองคน แต่ตอนนั้นเอมม่าก็ยื่นสร้อยให้คุณนายเดโชรงเธอขยับตัวห่างจากสร้อย รับไปสิคะคาโรลีนขอให้ฉันเอามาให้คุณฉันถึงได้มาที่นี่ คุณนายเดโชรงก็ใช้นิ้วคีบสร้อยรับไว้และบอกว่าเธอช่างมีน้ำใจทำตามที่คนตายสั่งเสียไว้ แล้วเธอก็หันหลังเดินไปพร้อมกับโยนสร้อยทิ้งไป คามิลเริ่มพูดก่อนเธอเป็นบ้าแน่ๆ เอมม่าเลยเสริมไม่รู้สิรีบออกจากที่นี่กันเถอะ แต่ครู่เดียวคุณนายโดโชรงก็โผล่มาพร้อมกับถาดน้ำชาพร้อมพูดว่าแคทเธอรีนชื่นชมคุณมากคามิลก็ถามแคทเธอรีนไหนลูกสาวฉันไงเธอดื่มด่ำกับหนังสือของคุณ จากนั้นหญิงแก่ก็กระแทกถาดน้ำชาลงและพูดต่อฉันยอมรับเลยว่าชอบอ่านเหมือนกันทั้งตื่นเต้นและน่ากลัวไม่รู้สิมันทำให้ฉันมีชีวิตชีวา เอมม่าเลยเสนอจะเซ็นหนังสือให้เธอถามว่าเซ็นให้ใครดี คุณนายโดโชรงตอบมาว่าแด่มาริยานเอมม่าคงจะเหมาะที่สุด เอมม่าได้ยินก็นิ่งไม่ได้พูดอะไรออกไปแต่หญิงแก่พูดต่อ ฉันอยากรู้ใจแย่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เอมม่าตอบไปว่าไม่มีหรอกฉันพอแล้วฉันจะเขียนเรื่องอื่น หญิงแก่พูดสวนเธอทำได้เหรอบอกความจริงกับฉันสิเอมม่าเธอฝันร้ายเหมือนเดิมอีกแล้วใช่ไหมฉันรู้จักเธอมานานมากตอนเป็นเด็กเธอกรีดร้องจะเป็นจะตายตอนมาเล่นกับแคทเธอรีนที่นี่ เอมม่าตัดบทว่าต้องไปแล้วแต่คุณนายโดโชรงก็ตะโกนออกมานั่งอยู่ตรงนั้นทำให้ทั้งสองต้องหยุดและยังพูดต่ออีกฉันเตรียมอาหารไว้เลี้ยงพวกคุณแล้วแสยะยิ้มแทบจะฉีกถึงรูหู ตอนนั้นทั้งสองสังเกตเห็นคุณนายโดโชรงฉี่รถออกมาจนไหลลงพื้น เธอพูดออกมาเกิดอุบัติเหตุนะฉันเนื้อตัวมอมแมม คามิลก็เข้าไปจะช่วยเช็ดให้ แต่หญิงแก่ก็บอกว่าลองดูสิแล้วก็ดึงมือคามิลไปจับกระโปรงกลัวไหมล่ะฉันโสโครกเชื่อฉันสิแม่หนู เธอไม่รู้จักความโสโครกของจริงหรอกเดี๋ยวจะได้รู้หนูน้อยเอมม่าหวังว่าเธอจะพักอยู่ที่เอลแดงสักพัก เธออาจเขียนเรื่องมาริยานต่อได้นะ ยิ่งมีคนอ่านเรื่องของเธอมากเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งรู้สึกดีขึ้นเท่านั้น ตอนนั้นเอมม่าก็รีบลุกแล้วไปดึงมือคามิลและออกจากบ้านไป คุณนายโดโชรงยังเดินตามออกมาแล้วพูดว่าไปหาพ่อแม่เธอสิเอมม่าฉันไปหามาก่อนแล้ว เขียนต่อไปไม่งั้นฉันจะไปหาคนอื่นๆด้วยทุกคนเลย เอมม่ากับคามิลก็รีบขับรถหนีออกมาแต่หญิงแก่ยังพูดทิ้งท้ายฉันไม่เคยไปมือเปล่าเอมม่า จากนั้นทั้งคู่ก็ตรงมาที่บ้านของเอมม่าที่อยู่ห่างจากตัวเมือง เอมม่าตรงมาที่ประตูแต่ก็เจอกับห่อบางอย่างห้อยอยู่ที่ประตูบ้านเธอเลยแกะมันออกแล้วโยนทิ้งไป เอมม่าเคาะประตูแต่ประตูมันไม่ได้ล็อกเธอเลยเข้ามาและเดินตามหาพ่อกับแม่เธอเรียกหาก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอเห็นเสื้อผ้าถูกวางทิ้งไว้ตามทางและเริ่มได้ยินเสียงคนร้อง เอมม่าเลยวิ่งขึ้นบันไดไปแล้วเธอก็เจอพ่อกับแม่ซึ่งทั้งคู่กำลังเล่นสนุกกันอยู่ตามประสาผัวเมียเอมม่าที่เห็นก็ตกใจแล้วรีบเดินออกจากบ้านพ่อกับแม่รีบตามเธอไปทั้งคู่บอกว่าเราไม่รู้ว่าลูกจะมา เราก็ใช้ชีวิตตามปกติเอมม่าเลยบอกว่าหนูโทรหาทั้งสัปดาห์ไม่มีคนรับแม่ก็บอกว่าเราไม่อยู่บ้านถ้าเป็นเรื่องของคาโรลีนเรารู้อยู่แล้วลูกอยู่กินมื้อค่ำด้วยกันก่อนสิเราจะได้คุยกันแม่ชวนคามิลด้วย ตอนกินข้าวพวกเขาก็คุยเรื่องทั่วไปพวกเรื่องสัญญาณการขโมยที่พ่อติดไว้บ้างเรื่องข่าวสารบ้างจนเอมม่าบอกว่าจะไม่เขียนนิยายเรื่องเดิมแล้วและจะเขียนเรื่องใหม่ แล้วบอกต่อเรื่องที่จะเจอบาทหลวงที่เขาดูไม่ค่อยพอใจที่เธอมา พ่อเลยบอกว่าลูกทำขนาดนั้นแล้วจะให้เขาเป็นยังไง การจะให้ใครให้อภัยลูกก็ต้องรู้จักขออภัยจากเขาก่อนเริ่มที่แม่ของลูก เอมม่าก็ขึ้นเสียงขึ้นมาอย่าแซะหนูสิหนูก็ขอโทษแล้วไม่ใช่หรอแม่รู้ตอนนั้นหนูยังเด็ก ตัวแม่ก็พยักหน้าแล้วบอกให้คุยเรื่องอื่นกันดีกว่า เรื่องก็นานแล้วลืมมันไปเถอะทุกคนก็เคยพลาดสิ่งสำคัญคือตอนนี้เราอยู่ด้วยกันที่นี่แม่อยากให้พูดกันดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้าง คืนนั้นคามิลที่นอนห้องเดียวกับเอมม่าจะพูดขึ้นมาว่าไหนคุณบอกว่าพวกเขาเกินจะทนแต่ไม่เลย พวกเขาแค่เศร้าเพราะเขาแค่ไม่อยากให้คุณไปดูเหมือนคุณมีหลายเรื่องที่ต้องขออภัยนะ เอมม่าพูดปนเล่นว่าเธอไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันทุกคนโกรธฉันแต่เธออยู่กับฉันขอบคุณนะ แล้วทั้งคู่ก็ปิดไฟนอน แต่แสงไฟจากประภาคารที่ส่องเข้ามาทำให้คามิลนอนไม่หลับเธอเลยลุกออกมาจากห้องไปเข้าห้องน้ำ แต่ก่อนจะเข้าเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างถูกลาก พอมองไปก็ไม่เจอกับใครแต่พอเธอเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงอีกมันเป็นเสียงคนเดินแล้วก็ลากของ แล้วตอนนั้นลูกบิดประตูของเธอก็ขยับแล้วค่อยๆบิดเพื่อเปิดเข้ามา เธอรีบบอกออกไปมีคนอยู่ขอโทษค่ะลูกบิดก็ค่อยๆหมุนกลับแล้วเธอก็ได้ยินเสียงลากของอีก คามิลที่กลัวอยู่แล้วตอนนี้เธอยิ่งกลัวเข้าไปอีกพอเสร็จธุระเธอก็ค่อยๆเปิดประตูแล้วเดินออกมา และพอเธอมองไปที่ชั้นล่างเธอก็เห็นแม่ของเอมม่าที่แก้ผ้าวิ่งไปมา แล้วก็ค่อยๆเดินไปที่ประตูบ้านแล้วจู่ๆก็อ้วกออกมา คามิลถามคุณคะเป็นอะไรไหม แล้วตอนนั้นเองก็มีคนโผล่มาจากด้านข้างจับตัวเธอแล้วดันติดกำแพง คนนั้นคือพ่อของเอมม่าที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยแผล คามิลพยายามหันหน้าหนีเธอก็ไปสบตาแม่ที่ยืนจ้องหน้าเธออยู่ จากนั้นพ่อก็ตบหน้าเธอแล้วบอกว่ามองฉันสิ พร้อมกับยิ้มให้และพูดต่อนี่ไม่ใช่เราเธอเข้าใจไหม จากนั้นทั้งคู่ก็จับมือเดินลงบันไดกันไปปล่อยให้คามิลตกใจแล้วช็อกอยู่แบบนั้น พอสัญญาณการขโมยดังเอมม่าก็ตื่นขึ้นมาและเข้ามาหาคามิลเธอถามว่าเกิดอะไรขึ้น คามิลดูช็อกอยู่เธอพูดแค่ว่าพ่อกับแม่คุณเอมม่าก็เลยรีบวิ่งไปที่ชั้นล่างแล้วหน้าต่างก็ถูกกระแทกเปิดออก พอเอมม่ามองออกไปก็เห็นพ่อกับแม่ยืนห่างจากตัวบ้านแล้วยิ้มให้กับเธอจากนั้นทั้งคู่ก็เดินหายเข้าไปในป่า เอมม่าพยายามวิ่งตามไปแต่ก็ไม่เจอตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบเธอยืนอยู่กลางป่าสุดท้ายเธอก็ตะโกนออกไปยกโทษให้หนูด้วย แล้วพอเธอหันกลับมาพ่อก็โผล่ขึ้นมาแล้วตะโกนใส่เขียนสิเอมม่าตกใจกรีดร้องออกมาแล้วก็ล้มลงไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอย Marianne ในตอนที่1เป็นยังไงกันบ้างครับอันนี้แค่เริ่มเองนะครับมีหลายประเด็นที่หนังทิ้งไว้ให้เราติดตามกันตัวผมเองก็อยากรู้มากๆเลยใครอยากรู้เหมือนกันก็รอติดตามตอนที่2ได้เลยนะครับก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและช่อง Openair Movie ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ